อ๋อต้องเอามือซ้ายต้องเอามือซ้ายจับแล้วมือขวาเสียบ
ก็สั่นอยู่ว่าคือว่ามือไทยเสียบไป
เออ
จับมือไทยกับมือไทย
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมนะครับ M-U-I Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมพาพี่น้องนะครับมาปลูกมันสำปะหลังนะครับเป็นแปลงมันสำปะหลังของผมเองนะครับที่เพิ่งมั่งต่ออ้อยนะครับเพราะว่าเฒ่าแก่อ้อยนะครับเพิ่งจะตัดอ้อยออกไปนะครับแล้วก็ไถมั่งต่อนะครับแต่ว่าเฒ่าแก่เป็นใช้วิธีการจุดนะครับจุดเผานะครับเป็นอ้อยไฟใหม่นะครับเพิ่งเอาอ้อยออกนะครับนี่ครับแปลงนี้3ไร่นะครับเนื้อที่3ไร่นะครับ ก็คือโซนทั้งหมดนี่เลยนะครับอ้อยที่ขายไปนะครับ30กว่าไร่นะครับผมเพิ่งเอาอ้อยออกไปนะครับเฒ่าแก่นะครับใช้เป็นวิธีการจุดนะครับดูไกลๆนะครับกำลังตัดเลยนะครับ อ้อยนะครับ แล้วแปลงนี้นะครับ ออกไปนะครับตัดอ้อยออกไปแล้วนะครับทำการปลูกมันต่อนะครับสำหรับวิธีการยกล่องนะครับเป็นการไถไปปาดกลับนะครับบ่แม่นว่าปาดไปปาดกลับนะครับเพราะว่าเป็นดินของเจ้าของเองนะครับอาศัยว่า มาไถไปแล้วรอบนึงนะครับมั่งต่ออ้อยนะครับอันนี้เป็นไถไปรอบสองนะครับแล้วก็ปาดกลับมานะครับก็คือป้วนดินไปในโตนะครับ เพราะว่าจะซับเงาอ้อยไปน้ำนะครับ เอาละวิธีการปลูกนะครับวิธีการปลูก จะใช้เป็นนี่ครับรถแทรกเตอร์นะครับเอาถาดนะครับปลูกนะครับพันธุ์มันที่ปลูกนะครับมีเกษตรศาสตร์72นะครับที่ผมเพิ่งปลูกไปนะครับหาร่องนะครับหาร่องเพราะว่าดินเป็นดินร่วนปนเหนียวนะครับก็เลยเอาเกษตรศาสตร์72มาใส่นะครับผมแล้วก็โซนล่างนะครับโซนล่างโซนพูดนะครับเป็นโซนที่ค่อนข้างจะต่ำในจักหน่อยนะครับฝนตกเล็งมากนะครับ ย่านเน่านะครับก็เลยเอาเกษตรศาสตร์80นะครับมาขยายนะครับ ร่มค่อนข้างแห้งในจักหน่อยนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผม นี่ปลูกไปเรียบร้อยนะครับเกษตรศาสตร์72นะครับผมปลูกไปเรียบร้อยแล้วได้หาร่องนะครับมีอยู่5กระสอบนะครับโอ้ยมีอยู่3กระสอบนะครับได้5ร่องนะ สำหรับระยะการปลูกนะครับระยะการปลูกที่ประมาณ60ถึง80เซนเหมือนเดิมนะครับระยะร่องอยู่ที่ประมาณเมตร20ถึงเมตร30นะครับเพราะว่าเอาเน้นร่องกว้างนะครับร่องกว้างเพราะว่า ยานฝนบ่ตกมากไงนะครับก็เลยใส่ร่องกว้างๆอย่างน้อยนะครับยานท่อนมันตายนะครับผม นี่ครับ โดยทั่วไปสภาพแปลงนะครับดินค่อนข้างที่จะมีความชื้นแน่จักหน่อยนะครับแล้วก็ มีความร่วนเพราะว่ามีเงาอ้อยนะครับขันไว้นะครับผม ไอช่องนี้นะครับก็เตรียมนะครับเตรียมท่อนพันธุ์เกษตรศาสตร์80นะครับขึ้นรถนะครับขึ้นท้ายรถอยู่นะครับ ก็สำหรับการเตรียมท่อนพันธุ์นะครับตัดอยู่ประมาณ20เซนนะครับความยาว ตัดอยู่ประมาณ20เซนนะครับนี่ท่อนพันธุ์ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับใส่เป็น สำหรับการแช่น้ำยาผมใส่เป็นน้ำหมักขี้หมูนะครับกับผงชูรสนะครับแช่นะครับหมักไว้แค่คืนเดียวนะครับเพราะว่าผมมีเวลานะครับก็ ต้องมื้ออื่นต้องไปรับจ้างตัวนะครับนี่ครับ ก็เตรียมท่อนพันธุ์เรียบร้อยนะครับท่อนพันธุ์ก็ บ่ค่อยใหญ่นะครับสำหรับเกษตรศาสตร์80นะครับตาใหญ่ๆแต่ว่าต้นบ่ค่อยใหญ่นะครับ พอประมาณนะครับท่อนพันธุ์นะครับ แต่ว่าใส่เป็นเลื่อยพงเดือนตัดนะครับแผล เนียนๆสวยๆอย่างที่นะครับผมนี่ครับแต่ว่าก็มีมีดสับแน่บางส่วนนะครับผมแต่ว่าบ่หลายนะครับผม ใส่เป็นจอห์นเดียนะครับอีเขียวนาโนนะครับโคกนะครับก็จอห์นเดียจะแล่นไว้ในจังหน่อยนะครับสำหรับผู้ใดที่ตาบ่ค่อยดีก็ ต้องใส่ความระมัดระวังนะครับในการเสียบนะครับเพราะฉะนั้นตามันจะลงนะครับผมสำหรับการเวลาเสียบนะครับเอารถเสียบนะครับผม นี่ครับ จอห์นเดียนะครับ50 50 50นะครับ 5050D นะครับเขียวนาโนนะครับ เดี๋ยวเบิ่งตอนเสียบนะครับวิธีการเสียบแล้วก็เป็นยังไงนะครับผม เร็วหรือช้าต่างจากคูโบต้าหลายบอนะครับสำหรับเขียวนาโนนะครับ ครับผมกับปลูกมาถึงประมาณครึ่งทางนะครับผมครึ่งทางเพราะว่า รถยกล่องบ่ทันนะครับ รถยกล่องยกบ่ทันนะครับเพราะว่าจอห์นเดียค่อนข้างที่จะไวนะครับ จอห์นเดียแล่นไวกว่านะครับแล้วก็จอห์นเดียก็จะล้อนะครับฐานล้อนะครับฐานล้อหลัง จะกว้างกว่าคูโบต้านะครับเพื่อให้ เหยียบล่องนะครับเหยียบล่องอย่างที่เห็นนะครับแต่ว่ากับบ่เป็นหยังนะครับกับพ่อเสียบได้นะครับผมเพราะว่าเวลาประมาณ20กว่ามื้อเดือนนึงนะครับเราก็ต้องเอาอีแต๊กนะครับเข้าไถเบิกล่องเพื่อที่จะ ใส่ปุ๋ยซับหญ้าคือเก่านะครับผมก็จะมีห้อยล้อรถแบบนี้นะครับเพราะว่าจอห์นเดียฐานล้อมันกว้างกว่านะครับแล้วก็บ่เป็นหยังนะครับ แต่ว่าเดินทางมาถึงน่าจะเลยครึ่งทางมาแล้วนะครับไอ้มันสำปะหลังใส่อยู่ เกษตรศาสตร์80ใส่อยู่10กระสอบนะครับแต่ว่าบ่เบิดนะครับ แล้วก็ ไอ้เกษตร72นะครับปลูกมาหาหล่องนะครับแล้วก็เกษตร80นะครับมาขึ้นนะครับ10กระสอบนะครับบ่ทันได้เบิดหางนะครับอันนี้ไปใส่เพิ่มอีกนะครับเพิ่มมาอีก10กระสอบนะครับน่าจะ10กระสอบนะครับอยู่เทิงหาง น่าจะเหลือๆนะครับ3ไร่กับ แปลงนี้3ไร่นะครับอีกแปลงหนึ่งอยู่ฝั่งคู่สระนะครับบ่ถึงไร่นะครับ แปลงนึง ตัดมา28กระสอบนะครับน่าจะพอนะครับน่าจะพอ สำหรับพันธุ์มันนะครับเพราะว่าพันธุ์มันเกษตรศาสตร์ ลำบ่ค่อยใหญ่นะครับลำบ่ค่อยใหญ่ถ้าเทียบเป็นกระสอบแล้วน่าจะตกไร่ละบ่กี่สอบนะครับผม นี่นะครับอันนี้มาเครื่องทางแล้วนะครับรถ ผู้ปตายกว่าท่านนะครับ นี่ครับ ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการปลูกมันนะครับเนื้อที่3ไร่นะครับ สรุปนะครับ ใส่มันอยู่23นะครับ23กระสอบนะครับเกือบเบิดนะครับเกือบเบิด23กระสอบนะครับก็สรุป ตกไร่ละ7กว่านะครับ เกือบจะ8กระสอบนะครับ แต่ว่าบ่ถึงนะครับสำหรับสรุปการหลังการปลูกนะครับ ดินที่มั่งนะครับ ดินที่มั่งต่ออ้อยนะครับดินที่มั่งต่ออ้อยก็จะมีต่ออ้อยนะครับ เวลาเสียบนะครับ อาจจะ ลงบ่ลงนะครับ อาจจะลงแล้วมีบางต้นที่เสียบบ่ลงนะครับ ผู้ที่นั่งถาดเสียบนะครับถ้าบ่ทันนะครับ ก็ต้องแจ้งคนขับนะครับ ให้จอดหรือว่าให้ชะลอนะครับ เพื่อที่จะได้เสียบให้ลงนะครับ สนิทนะครับ ถ้าบ่ทันอีหลีนะครับ ให้ว่างไว้นะครับ ให้ว่างท่อนพันไว้นะครับอย่าตั้งไว้นะครับ เพราะว่าเวลาเฮามาเก็บงานที่หลังนะครับเฮาจะบ่รู้นะครับเฮาจะบ่รู้ว่า เฮาเสียบบ่ทันนะครับ แล้วก็เวลา เสร็จงานไปแล้วนะครับ จะเฮ็ดให้ต้นมันตายนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเสียบบ่ทันนะครับ เนี่ย จะเป็น ห่างนะครับ อาจจะระยะนะครับ อาจจะห่างจนเกินไปนะครับเราก็ต้องหา ท่อนพันธุ์นะครับ มาเสียบเสริมนะครับ ก่อนการปิดงานนะครับ เพราะว่าเวลาระยะห่างจนเกินไปอาจเฮ็ดให้เสียพื้นที่นะครับ โดยเปล่าประโยชน์นะครับผม นะครับ แล้วก็หลังจาก เสียบนะครับ ปลูกมันเสร็จนะครับเราก็ต้องย่างนะครับ ย่างตรวจสอบนะครับ ในร่องนะครับ ว่ามี ต้นพันธุ์ที่เสียบบ่ได้บ่นะครับเราต้องมาเก็บงานก่อนนะครับ ก่อนที่จะ กลับบ้านนะครับ นี่ครับมี หลายช่วงนะครับ ที่เสียบบ่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นตออ้อยนะครับ ตออ้อยก็จะเสียบยากหน่อยจักหน่อยนะครับ แล้วผมก็โดยส่วนหลายก็บ่มีปัญหาอิหยังนะครับ เพราะว่าดินไถ2รอบนะครับเงาอ้อยก็ ไถปกติ2รอบนะครับ แล้วก็เอาผานพ่วนนะครับ ปาดโยกร่องอีกก็ซ้ำไถกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับก็ซ้ำไถ3รอบนะครับ เงาอ้อยก็ถือว่า นวลดีดินถือว่านวลพอสมควรนะครับ ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ บ่นวลคือจังดินที่ บ่ได้ปลูกหยังนะครับ เพราะว่าเงาอ้อยก็จะยังเป็นเงาอยู่นะครับ แต่ว่าก็จะช่วยให้ดิน นะครับ ดินในแปลงนะครับ ร่วนนะครับ แล้วก็โปร่งนะครับ อากาศดีนะครับ ถ้า ถ้าฝนบ่ตกมานะครับโดนๆนะครับ อาจจะเฮ็ดให้มัน แห้งได้นะครับ เพราะว่าดินมี เงาอ้อยหรือว่า หัวอ้อยนะครับขันอยู่นะครับ เพราะว่าอากาศนะครับ อากาศแล้วก็ จะอยู่ในดินหลายนะครับเฮ็ดให้ดินแห้งไวนะครับ แต่ว่าถ้าฝนตกลงมาอีกสักรอบนึงนะครับ ก็จะ เฮ็ดให้มันสำปะหลังนะครับ หัวดีนะครับ หัวดี เพราะว่าหากสามารถ แทรกซึมได้ดีนะครับ เพราะว่าดินโป่งนะครับ ผม นี่ครับก็ ยางเก็บงานเรียบร้อยนะครับ ปิดงานนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับเนื้อที่3 ไร่นะครับใช้เวลาประมาณ น่าจะบ่ถึง3 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าก็ จอดพักรถแล้วก็บ่ได้รีบร้อนจนเกินไปนะครับ ผมนี่แหละ นะครับก็สรุปนะครับ สรุปว่าการใส่ถาดนี่แหละถาดนะครับ ถาดเสียบนะครับ ใส่รถแทรกเตอร์นะครับ ก็ถือว่าประหยัดเวลานะครับหนึ่งประหยัดเวลานะครับ แล้วก็ประหยัดแรงงานคนนะครับสองนะครับ อาจจะได้งานที่บ่ละเอียดซ้ำใส่คนนะครับ แต่ว่า ซอยประหยัดเวลาแล้วก็ น่าจะซอยประหยัดค่าใช้จ่ายได้หลายพอสมควรนะครับผม ครับผมสุดท้ายนี้นะครับหากพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับ มี ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับการใส่ถาดปลูกมันนะครับ หรือว่ามีข้อสงสัยนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ M-U-I channel นะครับขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ